ส่วนใหญ่มากกว่าครึ่งหมอไม่รับแก้ ถ้าทำมันควรหลักการคือต้องทำครั้งเดียวให้ได้ดีเลย เทคนิคมันพัฒนามาต่อเนื่องขึ้นคนไข้ก็คาดหวังมากขึ้น คือเขาต้องถึงจุดสุดยอด
เคยมีเคสแก้ไหมคะ
มีแต่ว่ามันทำให้เหมือนดีครั้งแรกไม่ได้ มันไม่แก้ไม่ได้ มันไม่เหมือนจมูกนะนุช
อืม
มันคนละเรื่องเลยคนละอารมณ์เลยเวลาแก้
อืม มันไม่เหมือนกับแก้ตาแก้จมูก
ใช่ใช่ถ้าดีมันจบเลยแล้วไม่ต้องทำอะไร อันนี้พูดถึงความสวยข้างนอกนะ
อ๋อ
รวมทั้งความรู้สึกด้วย
อ๋อ
ความรู้สึกก็สำคัญมาก ความรู้สึกนี่คือความรู้สึกพิเศษ ก็คือพูดง่ายสุดยอดความปรารถนาคือเขาต้องถึง
อืม
orgasm คือจุดสุดยอดนะครับ ถ้าทำมันควรหลักการคือต้องทำครั้งเดียวให้ได้ดีเลย ส่วนใหญ่มากกว่าครึ่งหมอไม่รับแก้
อ๋อ
เพราะผมไม่สามารถตอบความต้องการที่เขาอยากได้ดีเหมือนระดับที่เป็นครั้งแรกได้
อืม
ถ้าทำที่อื่นมาปกติผมไม่ค่อยรับเท่าไหร่
อืม
อันที่สองคือรูปลักษณ์ ปัจจุบันเนี่ยเทียบกับเมื่อก่อนที่หมอเริ่มเพราะผ่าตัดมาเกือบ 30 ปีแล้ว ปีนี้29 ปีเข้าปีที่ 30 คือเทคนิคมันพัฒนามาต่อเนื่อง เมื่อ result มันดีสวยมากขึ้น คนไข้ก็คาดหวังมากขึ้น ปัจจุบันคาดหวังคืออะไร ก็คือต้องเหมือนจริงแบบดูไม่ออก ซึ่งมันก็เป็นโจทย์ที่ยาก แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด